ผู้จัดการพี่ต้น มีธุระอะไรกับยายเค้กเหรอคะ
คุณน่าจะรู้นะครับ ว่าผมมาเพราะเรื่องอะไร
พูดธุระของคุณมาเถอะค่ะ
ผมไม่ต้องการให้มีข่าวเสียหายเกี่ยวกับอาต้นหลุดออกไปแม้แต่นิดเดียว ดังนั้นคุณต้องการอะไรคุณบอกผมมาครับ
คะ
ข่าวพี่ต้น ข่าวอะไรอะ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเพื่อนฉัน ฮะ ฮะ
ผมต้องการคลิปทั้งหมดครับ
คลิปอะไรของคุณ
ผมรู้นะว่าต้นคือแต้มพิเศษ ที่ผู้หญิงอย่างคุณอยากได้ภาพหรือว่าคลิปเอาไว้ยืนยัน
ฮะ
อย่าบอกว่าเมื่อคืนคุณไม่ได้แอบถ่ายไว้ ไม่มีทาง
นี่คุณหาว่าเพื่อนฉันเก็บแต้มพี่ต้นกันเหรอ
แอบขึ้นมาคอห้องกลางดึกอ้างว่ามาขอลายเซ็นให้แม่ ถ้าเป็นคุณคิดว่าไงเหรอครับ
ฉันไม่เคยคิดแล้วก็ไม่เคยทำอย่างที่คุณพูด
สัก300,000ดีไหมครับ แต่คุณต้องเซ็นสัญญารักษาความลับด้วยนะ ว่าคุณจะไม่พูดถึงอาต้นในทางเสียหาย ไม่ว่าด้านไหนก็ตาม
คุณกลับไปเถอะค่ะ
นี่คุณ มากล่าวหาว่าเพื่อนฉันอย่างนี้ได้ไง มาทางไหน กลับไปทางนั้นเลยไป ทำเป็นสร้างภาพแสนดีเทพบุตร จริงๆก็แค่ผู้ชายสันดานเสียคนหนึ่งแหละ ถึงได้มีผู้จัดการสันดานเสียกว่ามาสปอยอีกที
นี่คุณ
ก่อนจะกล่าวหาเพื่อนฉัน กลับไปหาพระเอกของคุณก่อนว่า ไม่ใช่นักล่าหลอกกินตับคนอื่นไปทั่วแล้วส่งหมาในมาไล่กำจัดซากอุบาทสกปรกขยะแขยง
นาวพอแล้วพอ ฉันไม่ได้อยากได้อะไรจากพวกคุณทั้งนั้น แค่อย่ามายุ่งกับฉันอีก แค่นั้น
แค่นั้น
ค่ะ
ผมจะเชื่อคำพูดคุณได้ไง
ไม่เชื่อก็เรื่องของคุณ มันใช่หน้าที่เพื่อนฉันต้องทำให้คุณเชื่อเหรอ คุณมาทางไหนคุณกลับไปเลยนะ ไป ไป ออกไป
พอแล้ว
ออกไปดิ ไปดิ
นาวพอแล้ว
โอเคไหมแก ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรแก ต้นนฤเบศรลมหายใจแห่งเอเชียเนี่ยนะ
ฉันก็แค่ ขอลายเซ็นเขาอะแก
เค้ก ฉันเชื่อแกนะ แต่เอาตรงๆอะ เหตุผลของแกฟังไม่ขึ้นเลยว่ะ
ฉันรู้
แล้วนี่แกจะเอายังไงต่อ ดูจากอีผู้จัดการนั่นแล้วอะเจ้าตัวคนนี้ใส่เสียไม่ต่างกันหรอก
ฉันไม่คิดเลยอะ ว่าเขาจะนิสัยแย่ขนาดเนี้ย
เขาขั้นทุเรศเลยแหละแก
ฉันไม่อยากยุ่งกับเขาแล้วอะ พอ
ดี งั้นแกก็กินยาที่แกซื้อมาซะ ส่วนเรื่องที่มันผ่านมาแล้วอะ ก็ให้มันผ่านไป ช่างมัน
ช่างมัน
แล้ว นี่แม่แกรู้ไหมอะ
นาว แกบอกแม่ฉันนะ
ฉันไม่บอกหรอก แต่แกอะ ก็ต้องรีบเอาลายเซ็นไปให้แม่แก ให้มันจบๆไป
ลูก อยู่ไหนวะ ไม่มีอะ โอ๊ย
หาเจอไหม
ฉันต้องกลับไปโรงแรมอะแก
ฮะ เดี๋ยว แกต้องกินยาก่อน มานี่เลย
ฉันลืมลูกไว้ที่โรงแรมฉันต้องกลับไปก่อน
แกต้องกินยาก่อน ไอ้เค้กแกอยู่นิ่งๆเลยนะ อ่ะ เม็ดแรกกินภายใน24 ชั่วโมง จะได้ผลดีสุด อ่ะ
วันนี้แม่จัดชุดใหญ่เลยเพื่อตอบแทนที่ลูกไปขอลายเซ็นพี่ต้นมาให้แม่ นาวอยู่กินด้วยกันนะ ไหน อยู่ไหน เอามาเร็วๆ
ไปสนามบินได้เลยครับอา
นี่ไอ้ดน แกไปหาเค้กทำไม แกไปคุยอะไรกับเขา
ก็แค่ไปคุยครับไม่มีอะไรหรอก ไปครับ
ก็นั่นแหละ ที่ฉันอยากจะรู้ เล่ามาเลยดน
หารูปของแม่เจอหรือยัง
หนูน่าจะทำหล่นหายไว้ที่โรงแรมอะ
หายไปก็ดีแล้ว
อะไรนะคะ แต่ว่านาวเช็คแล้วนะคะไม่น่าตกหล่น
ไปโดนจอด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 
อาจจะไปไหนครับ
เดี๋ยวตามแท็กซี่คันนั้นไปนะครับตามเลยครับเดี๋ยวพี่ก่อนนะ
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
เค้กเดี๋ยวก่อนสิ
พี่คิดว่าเค้กเป็นสาว sideline
สวัสดีครับ ผมต้นนฤเบศครับ